อ่าสวัสดีครับอยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามครับ โอ้ เจอกันตรงที่อู่ช่างติ๊กนะครับ ก็เลย ส่องท้ายส่องตูดให้เขาครับ ไฟท้ายเขาแตกข้างหนึ่ง เวลาดำดำหินเทหินนะ ทีนี้ หินมันไหลไหลไปโดน เพราะช่วงมันมันสั้น เหมือนกับเราเทกองใช่ไหม ทีนี้มัน มันประมาณว่ามันไหลมันเต็มมันอะไร กองอ่ะ กองหิน ไหลไปโดน เทปรบ อะไรนั่น ช่างมันเถอะ <laughs> เออพูดยากพูดเย็นนะ เออช่างมันเถอะ ใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน้า หน้าคนขับคันนี้หน่อย <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายเขาเลย ตั้งแต่เขามาทำงานนะ โอ้ รถไม่ค่อยเสียนะ เขาขับนี่คนอื่นขับเสียบ่อยเลย แต่เขาขับเนี่ยไม่ค่อยเสียเลย หาที่จอดยากแล้วทีนี้เนี่ย ไอ้หลงจอดนะตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ หางไอ้หลงจอดตรงไหนหรอก นี่หางมันเลย เราก็จอดตรงนี้ครับ ยังไง ยังไง เขาจะจอดยังไงของเขา เดี๋ยวรอดูครับ รอดูว่าเขาจะจอดยังไงของเขา โอ้โธ่งงแงงงงแงงงงแงง <laughs> โอ้ ฟ้าแลบแลบแลบ ดูเหมือนจะฝนตก ฟ้ากระร้อง โอ้ยังรอเลย ติก้าคันนี้ ป๊าดยังเงาเลย เท่เท่เท่ครับ เสียอย่างเดียวกระจกขากระจก มันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งครับ รอให้เขาจอดได้ก่อน ยังไง <laughs> ไปไหนน่ะ น่าจะตั้งลำใหม่มั้ง ดูทรงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะจอดให้มันดีๆก่อนให้มันเสมอเส้นนี้นะ เสมอเส้นเนี่ย ไปไปดูเขาจอด อุ้ยเดี๋ยวรถไหล ไม่ได้ ไม่มีไม้นุ่นนุ่น นุ่นล้อ ใส่เกียร์ไว้ก่อนครับ ติดแล้ว เอ้าอยู่นี่ดิ ฮะ ถ่ายให้เท่าแกดู นี่ โอ้โหแค่นี้พกมีดด้วย
นั่งเลย
เออ เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
อะไรเป็นไง
ทำงานทำงานอยู่นี่เป็นไง
โอ้สบายครับ
<laughs> สบายสบายอะไร เหงื่อเหงื่อท่วม
สบายแบบตีนมอกออกล็อก
เออ
ตีนเปื้อน
เออ
สบายแบบตีนคุกขี้ฝุ่นนิดหน่อย
เดี๋ยวปิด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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้
ติดลิขสิทธิ์อะ
ใช่ ขับรอ
รอตาย
รอเออรอ
รอไปหมดแล้วเหลือแต่ความแก่ตอนนี้
อ๋อฟันรอไปหมดแล้วใช่ไหม
ฟันหลอแล้ว รอเหลือน้อย
เออ งั้นผมเลยรอ
รอเหลือน้อยรอไปหมด
เออ รอไปหมดแล้วเนี่ย
ฟังคำสุดท้ายนะรอไปหมด รอไปหมดแล้วแต่ความขี้ร้าย
เออ เออ วันนี้ได้กี่เที่ยววันนี้นี่
สามเที่ยวครับวันนี้สามเที่ยว
สามเที่ยวโอ
สามเที่ยวครั้บ
แล้วแล้วไอ้คันนู้นใครขับมา <laughs> ได้กี่เที่ยวไหนคันนู้นนะ
โอ้คนนั้นเด็กใหม่
เด็กใหม่เนาะ
เด็กใหม่ขับ
เออเด็กใหม่ขับยังไม่รู้ใจรถใช่ไหม
ไม่รู้ใจรถ
เออได้เที่ยวหนึ่งเที่ยวเดียว แต่แต่ไอ้หลงไอ้หลงนี่มันหายเงียบเลยเนี่ย
หลงไปฟักไข่อยู่ หลงไปกกไข่ตอนนี้
<laughs> เออ แต่ก็ไม่รู้คนขับมันไปไหนอีกนะ
อืม
ไปดูที่อู่ก็ไม่เห็น
ตรงนี้ประกาศตามหาคน
<laughs> ทำอะไรผิดไว้หรือเปล่า
ตามหาคนขับด่วนในช่วงนี้ เออ
<laughs>
ช่วงนี้ตามหาคนขับด่วน
เออ อีกสักหน่อยก็ให้ขับไอ้หลงอีกนะ
ขับไปลงอีกขับสามเอ็มขับ
เออไอ้ไอ้ไอ้คนขับนี่ไล่ออกเลยเนาะ
ไล่ออกเลยขับสองคันเลย เดี๋ยวสักหน่อยลากลูกพร้อมกันเลยไปเลยเกาะกันไปเลย
<laughs> เออ
ใช้น้ำมันคันเดียวกันโซ่ลาก
เออ เออ <laughs> มันจะเป็นอะไรรถพ่วงรถพ่วง
รถไฟ
รถไฟ
รถไฟ มาสักเรื่องวันนี้นะครับ
อืม
ไอ้ตอมไหนวะ ตาย
ฮะ
น่าจะโทรมาหาเมียเมียมันลงมารับหรือเปล่า เมื่อวานนี้นั่งคุยว่าให้เมียลงมา
เนี่ย
แล้วมาจังหวะเหมาะกับถอยเบียดเขาพอดีเลย
เออ
ไปเลย
ไปอาลาดเลย
ไปอาหลาด เห็นฮอดเงา
<laughs>
โอ้ ไหวป่ะ
เออ
แต่งดีๆหล่อนะ สามเอ็มเนี่ย
ใช่รอรอ
ใส่บงกุ่นมันหนูไปอ่ะโอ้โหมันงูยักษ์เขียวหน่อยเจ๋วเลย
ใช่
แล้วคัลเลอร์ต้องทำแข่งกับยักษ์เขียวมั้งนะ ไม่ได้ไม่ได้
เออเออ ทำไม
ต้องใส่บางฝุ่นเหมือนยักษ์เขียวบ้าง
เออ
ใส่แม่ลูกเลย
คนส่งคนส่งติแล้วไปเห็นคนส่งเห็นติแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ข้างหน้าน่ะมันน่าเกลียดมันยื่นออกมาเยอะหน่อย
ยื่นเยอะ
เออแต่ข้างหลังก็ดูดีหน่อย
เขาเขาเขาให้สิบเซนเองมั้งขนส่ง
อืมอืม
ให้ยื่นออกตัวรถสิบเซน
อืม มัน เอาไปเข้าเข้าไปชิดแล้วนั่นน่ะ
สิบเซนก็สิบ สิบเซนก็ประมาณเนี้ยเนี่ย
อืม
ออกจากก็ออกจากคันชนตัวรถโมเดล
อืม
ได้แค่นั้น
เดี๋ยวค่อยถอดเอา ช่วงไปขนส่งเดี๋ยวค่อยถอด เดี๋ยวจะใส่ใส่ ไอ้ท่อแฟดแฟดเจ็ดเลย อ่ะ อ่ะก็แค่นี้ก็แล้วกันครับจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ